ค่ะ เดี๋ยวก่อนไปอัปเดต Inside Roundup ก็อัปเดตข่าวต่างประเทศกันต่อเนอะ
ใช่แล้วค่ะ มาดูอีกที่หนึ่งการสูญเสียนะคะนักแสดงอาวุโสที่มากความสามารถนะคะกับเจอราดีนแม็กอีวานนั่นเองค่ะ นักแสดงรุ่นลายครามชาวอังกฤษนะคะเจอราดีนแม็กอีวานค่ะ ที่มีความสามารถทั้งการแสดงนะคะในวงการภาพยนตร์ละครเวที และก็ละครโทรทัศน์ค่ะ ได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะในวัย 82 ปีค่ะ หลังจากที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลด้วยโรคหลอดเลือดสมองตีบจนเป็นเหตุให้สมองขาดเลือดนะคะ โดยทางครอบครัวเนี่ยก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเธอเนี่ยได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เจอราดีนแม็กอีวานนะคะก้าวเข้าสู่วงการแสดงในปี 1946 นะคะด้วยการเล่นละครเวทีค่ะ จากบทประพันธ์ของวิลเลียมเชคสเปียร์หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสเล่นหนังและก็ทีวีซีรีส์อีกหลายเรื่อง แต่เรื่องที่สร้างชื่อให้กับเธอมากที่สุดนะคือการเล่นซีรีส์เรื่อง Miss Marple นั่นเองค่ะ ที่ดัดแปลงมาจากนิยายสืบสวนสอบสวนนะคะของอากาธาคริสตี้นั่นเองค่ะ และนอกจากเป็นนักแสดงนะคะที่เคยเล่นละครเวทีร่วมกับนักแสดงระดับตำนานนะคะอย่างลอเรนซ์โอลิเวอร์และก็อัลเบิร์ตฟินนี่แล้วเนี่ยเธอยังเป็นผู้กำกับละครเวทีอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เธอยังเคยได้เข้าชิง และก็รับรางวัลทางการแสดงมาแล้วเนี่ยหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเวทีโทนี่อวอร์ดค่ะ รวมไปถึงบาฟตาค่ะ ที่ถือว่าเป็นรางวัลออสการ์ของประเทศอังกฤษด้วย
ค่ะ ก็มีผลงานสร้างชื่อมากมาย
ใช่ค่ะ
นะคะ ถ้ายังไงใครที่เป็นแฟนๆเนี่ยลองหามาชมดูนะ เพราะว่าการแสดงของเธอนี่สุดยอดจริงๆ
ใช่ เห็นหน้าอาจจะแบบคุ้นเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ